สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้ มีคนเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้เขาเป็นใคร เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไรใช่สถานการณ์ของคุณไหม สถานการณ์ตัวคุณ พระลักษมี มีเสน่ห์ มีอำนาจวาสนาบารมี มีเพียบพร้อมทุกอย่าง เป็นคนหล่อ คนสวย ดูดี มีเสน่ห์ คุณเป็นคนจิตใจดี มีความอบอ้อมอารี มีเมตตา รักเสียงเพลงธรรมชาตินะคะ ความอบอุ่น ความอ่อนโยน มีเสน่ห์ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ใครเห็นใครก็รัก ความรัก ความ ดูคุณมีความสงบ แล้วคุณ มีสัมผัสพิเศษ สามารถล่วงรู้จิตใจคนอื่นได้ มีลางสังหรณ์ มีญาณสังหรณ์ที่ดี มีคนรักใคร่เมตตาพร้อมที่จะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้ช่วยเหลือคุณ ทำอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ มีเสน่ห์ แล้วคุณก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือ หรือทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือแนะนำ เป็นที่ปรึกษาที่พึ่ง มีความโดดเด่น เมขลากับรามสูร การแข่งขัน หรือคุณกำลังรู้สึกอึดอัด วิตกกังวล วุ่นวายใจกับหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตคุณแบบไม่ได้ตั้งใจ แบบกระทันหันด้วยตัวคุณมากด้วยความรู้ ด้วยความสุขุมรอบคอบ เยือกเย็น ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ ท้าววิรุฬหก ความสงบ ความร่มเย็น ลูกคุณ มีทักษะความรู้ความสามารถในตัวคุณมากมาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ คุณสามารถใช้ความรู้ความสามารถของคุณ แก้ไขปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ พยายามสามบอกนะคะแล้ว ไพ่บอกให้คุณว่าด้วยคุณรอคอยความสำเร็จได้ความสุขุมรอบคอบเยือกเย็น การอดทนรอคอยคุณจะสมหวัง แล้วคุณรู้ช่วงเวลาที่ คิดที่ต้องตัดสินใจ เพราะคุณมีสัมผัสพิเศษ มีลางสังหรณ์ แล้วมีคนที่พร้อมจะหยิบยื่นช่วยเหลือคุณ สิ่งคุ้มครอง ผู้ใหญ่เมตตา ผู้คนเมตตารักใคร่คุณ ช่วยเหลือคุณได้ ความอึดอัด การแข่งขันต่อสู้นะที่เกิดขึ้นกับคุณ ด้วยตัวคุณ ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ตัวคุณ นะการประสบผลสำเร็จแบบคาดไม่ถึง มีโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นสิริมงคล พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตคุณ ดูดีมีเสน่ห์นะมีความประสบผลสำเร็จ ความรักคุณตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักของคุณ ใบเดิมพระลักษมี มีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมาย ดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์เทพเสาร์ เทพอาทิตย์พบแสงสว่าง ความสมหวัง แต่คุณดูความรักคุณ คุณชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น กับความรักว่าใช่เนื้อคู่ไหม เป็นอย่างไรเหมาะสมกับคุณไหม ความรักของคุณอะยัง คาดเดาได้ยาก ความรักที่คุณ บางครั้งคุณก็ดูเลือก บางครั้งคุณก็ดูจริงจังกับความรัก จริงจังตั้งหวังกับความรัก ครอบครัวที่อบอุ่น แล้วคุณความรักของคุณมีคนมาชอบมากมาย แล้วคุณโอกาสคิดผิดตัดสินใจผิดกับความรัก เพราะคุณ เหมือนการง้องอน ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักได้ตลอดเวลา แล้วเลือก หรือเลือกคนรัก เลือกความรัก ความรักของคุณต้องใช้เวลา ในการเลือก แต่คุณมากด้วยความด้วยเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ แต่คุณก็เลือก แล้วต้องใช้เวลา คิดผิดตัดสินใจผิด ถ้าจะคบกับใคร ก็ต้องเหมือนใช้เวลาในการดูใจกัน ปรับความเข้าใจกัน ปรับทัศนคติความคิดการใช้ชีวิตก่อนที่จะตัดสินใจ แล้วความรักคุณก็จะพบความสมหวังรออยู่ ชีวิตที่สดใส สวยงาม ความสุข ความสมหวัง ประสบผลสำเร็จ ความรัก พบรัก รักที่เข้าใจคุณ รักที่ดี เนี่ยมีแสงสว่าง ความสุข ความสมหวัง โอกาสใหม่ สิ่งที่ดี ความรักที่ดี แล้วคุณ เพราะคุณใช้เหตุผลในการเลือกคบ เลือกตัดสินใจที่จะ ต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เพราะคุณจะเลือกใคร คุณต้องใช้เหตุผล แล้วก็เหตุผลกับความรัก ความเหมาะสม ความรักของเป็นคู่ที่ดีของคุณ ต้องเป็นคนที่สามารถยอมรับ คุณได้ในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ แล้วมีความอดทน อดทนกับคุณ อดทนโอนอ่อนผ่อนตาม มีเสน่ห์คุณจะสมหวังสถานการณ์ความรักคุณ แล้วไพ่ออราเคิลบอกด้วยค่ะสถานการณ์ความรักคุณเป็นอย่างไรอีก ความรักของคุณ ผีเสื้อ การพัฒนาการเติบโต เยียวยา แล้วการปลดปล่อยอดีต ความสดใสความสมหวัง การเติบโตไปข้างหน้ารักที่พัฒนา ทิ้งอดีต พบสิ่งที่ดีๆสดใสโบยบินไปข้างหน้า การพูด ความสนใจ ข้อความการโทร การพูดคุยเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะการเรียนรู้ศึกษาหรือได้พูดคุย พบกับคนรักความรักที่เข้าใจกันมากขึ้นการติดต่อสื่อสาร หรือคน การเติบโตไปข้างหน้าหรือพบคนใหม่ความรักที่สดใส ผีเสื้อ การพูดคุยได้ติดต่อสื่อสาร พบคนรักความรัก พบคนรักหรือความรักต้องพูดคุยเข้าใจกันหรือไม่คุณก็จะได้พบพูดคุย พบเจอคนรัก การเยียวยาตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง เรียนรู้ศึกษาความรัก ขาดความมั่นใจ กล้าความหงุดหงิด ไม่พอความวิตกกังวล แล้วคุณจะพบ โอกาสใหม่ทิ้งความวุ่นวายเจ็บปวดนะเยียวยาตัวเองพัฒนาตัวคุณเองแล้วความรักก็พัฒนาก้าวไปข้างหน้าได้การเรียนรู้ศึกษาพูดคุย มีความรักเข้าใจกันได้พูดปะ พบคนรักหรือคนรักได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน สถานการณ์ความรักคุณนะคะเหมือนไพ่บอกความสดใสพบแสงสว่างความรักมีเสน่ห์ต้องใช้เวลาในการพูดคุย เรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกัน ได้พบปะพูดคุยทำความเข้าใจการคุยเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าใจมากขึ้นจะเข้าใจความรักคนรักมากขึ้น ใคร เอาคุณออกจากหัวใจ ไม่ได้ในตอนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้เขาเป็นใคร ชนะมารเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ การเอาชนะการต่อสู้แข่งขัน ชนะ เขาไม่ยอมแพ้พร้อมที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหากำลังจะเอาชนะใจคุณแล้วเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ดูเขาเศร้าโศกเศร้าเครียด ความหมองหม่น รักไม่ได้ ยังรักกันไม่ได้ ยังมีอุปสรรคปัญหาขัดขวางอยู่ในอุปสรรคแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วเขาก็เอาคุณจากเอาหัวใจไม่ได้แล้วเขากับคุณยังรักกันไม่ได้เขารักคุณไม่ได้ในตอนนี้ หลงรักตัวเอง แล้วเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เห็นแต่ตัวเองถูกต้อง ตอนนี้เขาพูดคุยกับตัวเขาเองแล้วเขาเนี่ยค่ะเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้แต่เขาก็จะเอาชนะ ยังรักกันไม่ได้ยังมีปัญหาขัดขวาง ยังอยู่ในความเศร้า แรกพบศพหน้ารอพบเจอพบหน้าคุณนับวันรอแรกพบศพหน้าความรักความสดใสความสมหวัง หรือเป็นรักแรกพบแรกพบศพหน้าก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ บางคนบางท่าน บางคนบางท่านก็เป็นคนที่ยังรักไม่ได้ในตอนนี้ ใครเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้ สองเรารู้กัน ตอนนี้คุณกับเขารู้กันสองคน หรือคนที่คุณรู้จัก เป็นเพื่อนกันรู้จักกันในหน้าที่การงานเรียนด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน แต่รู้กันสองคนคุณกับเขารู้ใจกัน คู่กับไพ่การเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ รักรักเลิกเลิกนะเป็นรักรักเลิกเลิกแล้วก็ยังอยู่ในความเหงาความเศร้ายังอยู่ในปัญหา คุณกับเขาบางคนบางท่านก็เป็นรักรักเลิกเลิกอยากเริ่มต้นใหม่ กับคุณ จับมือไว้แต่ไปคนละทางบางคนบางท่านคุณกับเขาคิดอ่านคนละแบบคนละอย่างอยู่ไกลกันห่างกันความแตกต่างกันรักกันไม่ได้ คู่กับไพ่รักกันไม่ได้แต่ก็ยังรู้สึกดีๆต่อกันจับมือไว้แต่ไปคนละทาง ทั้งอยู่ไกลห่างหรือมีความคิดแตกต่างกัน ยังรักไม่ได้ แต่ก็ยังมีใจให้กันอยู่ รู้สึกดีๆต่อกัน ไม่ปล่อยมือจากกัน ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา มีอุปสรรคปัญหาถูกขวางกั้นกีดขวาง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้น่ะ ต่อสู้ฟันฝ่า เพื่อที่จะมีคุณ แล้วก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เขาพร้อมที่จะต่อสู้ แล้วเขาคุยกับตัวเขาเองว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่เขาเป็นคนที่รักตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง แต่เขาก็เอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าต่อสู้ เตรียมพร้อม บางคนบางท่านเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะมีคุณวางแผน มีคุณเป็นครอบครัว วางแผนชีวิตไว้ รอที่จะพบหน้าคุณ แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ยังต้องรอ รอคอย รอพบศพหน้า มีกันในวันที่ลำบาก คุณกับเขาเคยช่วยเหลือกัน เข้าใจกัน เป็นกำลังใจให้กัน เคยลำบากมาด้วยกัน มีพลังงานหลากหลาย พลังงานบางคนบางท่านเนี่ยรู้กันแค่คุณกับเขาสองคน บางคนบางท่านก็เป็นรักๆเลิกๆก็ยังออกจากปัญหาไม่ได้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ พอเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ยังไม่ลืมคุณ เขายังคิดหาทางออกไม่ได้ บางคนบางท่านก็รักไม่ได้ ยังไกลยังห่าง แต่ก็ยังรู้สึกดีๆต่อกัน มีกันช่วยเหลือกัน ยังอยู่ในใจของกันและกัน แล้วบางคนบางท่านก็เตรียมพร้อม รอพบศพหน้า แลกพบศพหน้า หรือเป็นรักแรกพบ ก็เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ เตรียมพร้อมที่จะมีคุณเป็นครอบครัว จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ดูมีพลังงานหลากหลาย หลากหลายรูปแบบหรือเป็นคนคนเดียวกันนะคะ เพราะยังรอ นี่ก็รอ คุณรู้เข้าใจกัน อยากเริ่มต้นใหม่ เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เรามาดูความรู้สึกเขา ใบหนึ่ง รู้สึก การเปิดเผย เขาอยากเปิดเผยให้คุณรู้ พูดให้คุณเข้าใจ เปิดเผยจิตใจเขา เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ อยากบอก อยากพูด เรามาดูตัวเขาสถานการณ์ตัวเขาเป็นอย่างไรอีกค่ะ ตัวเขาตอนนี้ นี่เขาอยากเปิดเผย บอกให้คุณรู้ บอกความในใจให้คุณเข้าใจ ดูเขาวุ่นวายวิตกกังวลมาก พะเพิง เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วเขาวุ่นวายวิตกกังวล ทั้งคุณอยู่ในหัวใจเขา ทั้งยังไม่เข้าใจกัน ทั้งอยากพูดอยากคุย ต้องใช้ความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นนิ่ง ค่อยคิดค่อยแก้ แต่เขาก็วุ่นวายใจ พระราหูก็อยู่ในความมืด หาทางออกไม่ได้ ว่าคิดจะตัดสินใจจะทำอย่างไร ยังมองไม่เห็นแสงสว่าง แล้วเขาก็ทุกข์วิตกกังวล กุมารทอง รอคอย การรอคอย เขารอคอยได้ค่ะดูเขาเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงแจ่มใสมองโลกในแง่ดี สามารถปกป้องตัวเองและคนอื่นคนรอบข้างได้ช่างสังเกตชอบเรียนรู้แต่มีความ เอาแต่ใจ พระนางเบญจกัลยาณี พญายมราชทุกข์ เขามีความทุกข์ความวุ่นวายวิตกกังวลยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการแล้วก็สับสนวุ่นวายแล้วก็จบการจบอยากเริ่มต้นใหม่ ถูกพิพากษา ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการดูเขา ทุกข์อ่ะนี่ก็ทุกข์วุ่นวายแต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีใจบุญ ชอบช่วยเหลือ เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนาต้องการความรักที่อบอุ่นต้องการความสัมผัสทางกายที่อบอุ่นนะคะ เขามีความผูกพันกับครอบครัวคนรัก อย่างอบอุ่นยิ่งมอบความรักความสงบสุขการให้อภัยพร้อมที่จะให้อภัย พระนารายณ์ทรงสุบรรณ สถานการณ์ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงแต่ดูเขาว่าคุณกับเขาก็เป็นคู่กัน แต่ก็วุ่นวายก็ป้าเพิง คุณกับเขาไม่เข้าใจกันถูกวุ่นวาย ความขัดแย้งการเอาชนะความพัดพรากไกลกันห่างกันพระนารายณ์บรรทมสิน พระพิฆเนศการพูดคุยนะคะความรักที่ต้องพูดคุยแล้วเขาต้องการปรารถนาความรักที่ดีเพียบพร้อมสำหรับตัวเขาแต่เขาก็รอคอยได้รอคอยคนรักความรักเราให้มั่นใจ ใบนี้ก็คือการเปิดเผยให้คุณรู้การพูดคุยกัน ในตอนนี้ แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ดูเขาวิตกกังวลไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจดูง่ายสำหรับคนอื่นแต่ดูเขาดูยาก ในการคิดเพียงแต่เขาลุกขึ้นมาสู้ต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาในความมืดมิด วิตกกังวล เขาก็พบทางออกพบแสงสว่าง พบแสงสว่างแล้วเขาจะมา เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ นางสีดาดูโดดเดี่ยว ทุกข์ทรมานใจมาก การรอคอย ความรักที่ยังไม่สมหวัง ยังมีปัญหามากมายก่อน ใช้เวลา เราคิดวุ่นวายใจ แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ความรักที่ กว่าจะสำเร็จสมหวังได้ ชีวิตเขาตัวเขา อุปสรรคมากมาย ผ่านอุปสรรคก่อนถึงจะสำเร็จสมหวัง แล้วก็จบจากอุปสรรคปัญหา ใบสรุป ความสมหวัง พระแม่โพสพ ความอุดมสมบูรณ์ นำรักที่ดีๆมาให้คุณ หยิบยื่นรักที่ดี ความเข้าใจกัน ให้คุณสุขใจสบายกาย หยิบยื่นรักเป็นคู่ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ในตอนนี้ แล้วเขาอยากเปิดเผยให้คุณรู้มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว วุ่นวายใจ เนี่ยกำลังคิดแต่เขาก็รอคอยเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงชีวิตเขายังมีปัญหาให้แก้ไขแล้วว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ความไม่เข้าใจกัน รอคอย สถานการณ์ความรักเขาเป็นอย่างไร แต่เขารอคอย รอได้ อดทน โดดเดี่ยว ทุกข์ทรมานใจ คิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป แล้วก็สรุปนำสิ่งดีๆ ความรัก ความสุขมาให้คุณ สถานการณ์ความรักเขา รูปภาพ การดูรูปภาพที่คิดถึงในอดีต ทำให้เขาคิดถึงคุณ คิดถึงคนรัก สร้างความทรงจำใหม่ๆคิดถึงอดีต แล้วมาปรับปรุงแก้ไขใหม่ รอคอย คิดถึงเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาก็เอาเรื่องเก่ามาปรับปรุง กุหลาบ กุหลาบดาบ ความชัดเจน ความจริง การเปิดเผยนะคะ เขาต้องการเปิดเผยเกียรติยศชื่อเสียง การป้องกัน ความมุ่งมั่น ตั้งใจ นำความรักมาให้คุณ แต่ก็ยังดูมืดๆในอดีตและปรับปรุงใหม่ เปิดเผย พูด บอกกล่าวให้เข้าใจ ความมั่นคงมั่นใจ ยกระดับมิตรภาพ พบปะพูดคุย ช่วงเวลาแห่งความรู้สึก ความรัก ความเข้าใจกัน ยกระดับมิตรภาพนะคะ ยกระดับความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา เขาต้องการค่ะ การเข้าใจกัน พูดคุย พัฒนา ความรัก ความหลงไหล เคมีอันบ้าคลั่งจุดประกายความสนุกสนานความปรารถนาอันแรงกล้า คิดถึงปรารถนา แล้วเหมือนในหัวข้อ เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ในตอนนี้แบบบ้าคลั่ง ความรักและพัฒนาปรับปรุงตัวเขาเองใหม่หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา พัฒนาปรับปรุง ไปในทางที่ดี พูดคุยกัน ความรู้สึกเขา เรามาดูความรู้สึกเขา เขาอยากเปิดเผยและเขาคิดอย่างไรกับคุณ คิดอย่างไรกับความรักในตอนนี้เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ทำอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณ ใจอ่อนเขาใจละลายแล้วคิดถึงรักคุณมากแล้วอยากให้คุณใจอ่อนกับเขา วนกลับมาหัวใจเขามีแต่คุณอยากกลับมาหาคุณเป็นคู่กันมีความผูกพันกันเป็นคู่กัน ความเข้มแข็งและเขาก็ไม่ยอมแพ้ในตอนนี้หัวใจเขาแข็งแกร่ง อยากให้สนใจเขาอยากให้คุณสนใจเขามองคุณอยู่เป็นคนสำคัญของคุณ อยากให้คุณรัก เขารักคุณใจเขาละลายแล้วใบสรุปความทรงจำเขาไม่ลืมคุณ เขารักคุณคิดถึงคุณ แล้วเขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ เขาอยากเปิดเผยให้คุณรู้บอกให้คุณรู้นะ การมองการพูด อยากให้คุณสนใจเขา เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกคุณว่า มีดีจึงไม่ง้อใครคุณเป็นคนสวยคนหล่อดูดีมีเสน่ห์หนูจะไม่ง้อเขา เบิกบาน หัวใจเขามีคุณคิดถึงคุณแล้วว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยง้อใคร ดูมีเสน่ห์แต่เขาอยากง้อคุณให้คุณอยู่ในหัวใจเขา เขามีความสุขที่ได้คิดถึงคุณมีคุณอยู่ในหัวใจเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ค่ะ หัวใจเขามีคุณคุณเบิกบานอยู่ในหัวใจเขา เกลียดชัง ว่าคุณจะให้อภัยเขาไหมความเจ็บ บาปค่ะด้วยการกระทำของเขาเองทำผิดทั้งปวง แล้วเขาอยากบอกคุณเขาเข้าใจและเขาไม่เคยง้อใครเขาจะง้อคุณค่ะรักคุณ ให้คุณให้อภัย มีข้อจำกัด เขาทำอะไรไม่ได้ดูเขาถูกกีดขวางขวางกั้นเขาทำอะไรไม่ได้ว่าเป็นบาปเพราะเขาถูกจำกัดมีข้อจำกัดเขาอยากบอกอยากพูดอยากคุยกับคุณ เปิดเผยให้คุณรู้เพราะเขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วเขาจะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไรอีกกับความรักนี้ ถามใจตัวเอง เขากำลังถามใจตัวเขาเอง แล้วเขาถามคุณว่าจะทำอย่างไร แล้วเขาคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ แล้วเขาก็ยังหาทางออกไม่ได้ มีคำถาม รักที่เปราะบาง พร้อมที่จะพังทลาย แล้วเขาก็อ่อนไหววิตกกังวล กระบองเพชร ความเจ็บ เขาจะทำอย่างไร ผลประโยชน์บังตา หาทางออกยังไม่ได้ สรุป เติบโต แต่เขาก็ไม่หยุดรักคุณ รักคุณมาก เติบโตขึ้นทุกวัน รักมานานแล้ว เติบโตมั่นคง แล้วเป็นที่พึ่ง เพื่อเป็นที่พึ่งให้คุณได้ แล้วเขาจะทำอย่างไรอะ ยังหาคำตอบ หาคำถาม ยังแก้ไขว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ก็ไม่หยุดรักคุณ บุพเพสันนิวาส เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ในที่สุดก็หาทางออกได้ ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน คุณอยู่ในหัวใจเขา เติบโต มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ เขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ คนที่เขาเอาคุณออกจากหัวใจเขาไม่ได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกคุณว่า คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ คุณสมควรได้รับ มันจบหรือยัง เขาอยากรู้ว่ามันจบหรือยัง แต่เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ ข้างใครเขาหลงไหลคุณ เขาบอกว่าความรักครั้งนี้ เขาบ้าไปแล้ว เป็นบ้า เขาจะบ้าอยู่แล้ว ผู้คนไม่เชื่อในตัวเขา ไม่มีใครเชื่อเขา หรือคุณไม่เชื่อเขา ว่าเขารักข้างใครคุณจนจะเป็นบ้า เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ มันเจ็บมาก เขาเจ็บมาก เขาจะบอกว่าเขาเจ็บมาก ฉันต้องให้คุณค้นหาความจริงตัวคุณเองว่าคุณรู้สึกอย่างไร คิดค้นหาตัวคุณ ความรู้สึกของคุณ คุณจะให้อภัยความยุ่งเหยิงที่ฉันทำได้อย่างไร เขาว่าคุณจะให้อภัยเขาได้อย่างไร ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ เขาทุกข์วุ่นวายวิตกกังวลและทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ เขาเสพติดคุณ มีแต่คุณ เขากำลังเป็นเหมือนบ้าคลั่งเสพติด ฉันจำเป็นต้องคิดก่อน แล้วเขาบอกว่าเขากำลังหาทางออกอยู่ เขาเอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ คิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป การบาดเจ็บ เขาบาดเจ็บในอดีต ที่ผ่านมา เขาก็เจ็บ แล้วสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร จะสมหวังไหม จะเป็นอย่างไร ไพ่นางฟ้าบอกด้วยค่ะ จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ถ้าคุณเชื่อ คุณเชื่อในความรัก เชื่อมั่นในตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อว่ารัก คุณ คุณกับเขารักกัน เขาบอกไพ่นางฟ้าว่าถ้าคุณเชื่อ ในอนาคตอันใกล้ แล้วในอนาคตอันใกล้ต่อไป ว่า รอคอย แล้วความเชื่อ แล้วในอนาคตอันใกล้ คุณก็จะรู้จะเข้าใจในอนาคตอันใกล้นะคะ ด้วยความเชื่อของคุณ การรอคอยที่คุณรอ แล้วฝ่าฟันอุปสรรค ความอดทน ใต้สำรับ โรแมนติก ความสมหวัง ความรักที่โรแมนติก ความเข้าใจกัน คุณพร้อมแล้ว ด้วยตัวคุณพร้อม สมหวังรอคอยด้วยตัวคุณเอง เพราะไพ่นี้บอกว่า ถ้าคุณเชื่อ เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในตัวคนรัก เชื่อ ศรัทธา อนาคตอันไกลคุณก็รู้เข้าใจ ที่คุณรอคอย